นั่นแหละพยายามมองซ้ายมองขวาบ่อยๆนะเราเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ว่าเราจะขึ้นสะพาน แห่หลังมันจะได้เห็น ฝั่งซ้ายไม่มีรถโอเคไป พยายามดูรถฝั่งซ้ายไว้มันจะมีใครเข้าตัดมาไหม เพราะบางทีมันจะขึ้นสะพานมันเห็นเราเป็นรถช้ามันอาจจะแซงขึ้นมาแล้วเปลี่ยน
ครับผม
เบี่ยงเข้ามาเลนเรา ก็สามารถเปิดได้เพราะฉะนั้นต้องมองกระจกช่วยนิดนึง
ครับ
ปิดไฟเลี้ยว ใส่สามไหม เฮ้ย ใส่เกียร์สามไว้ก่อน พอเกียร์สามนั่นแหละก็เลี้ยวไปฮะ ได้เดินคันเร่งไปก่อนเดินคันเร่งไปก่อนแล้วค่อยปล่อย เนี่ยอันเนี้ยคือความเร็ว20ไอ้วันนั้นที่คุณลงมามันเป็นไม่ได้เลยที่ความเร็วจะ20อ่ะ
เออใช่
ถูกปะล่ะแต่เนี่ยคือ20นะมันอยู่เกียร์3เอามาดูกระจก
ใช่ มอไซค์จะแทรกมา
ดูซ้ายดูขวาบ่อยๆ เนี่ยเราก็ลงในบริเวณเนี้ย เห็นไหมเนี่ยเส้นเนี้ย ค่อยๆรอจังหวะ นะ ค่อยๆไหลไปกันเลยเรานั่นแหละโอเคมีจังหวะค่อยเข้า เปิดเลี้ยวซ้ายไว้เปิดเลี้ยวซ้ายไว้ แล้วก็เลี้ยวเลนเนี่ยเลนซ้ายเราเนี่ยเลี้ยวได้ครับ ไม่ต้องไปตีวงอ่ะยังไงก็เลี้ยวเข้า
เนี่ย
เพราะว่าถนนเราเลนมันกว้าง มองซ้ายมองขวาไว้ เห็นไหมแค่นี้ก็ไม่ได้กีดขวางใคร
ใช่
คนอื่นเขาก็ไปได้เห็นไหม
ใช่ใช่อาจารย์
แล้วเราก็มีมุมมองมีวิ ในเรื่องของการใช้วงเลี้ยวได้สบายๆเลยเห็นไหมเนี่ยดูดิเหลือเพียบเลย เนี่ย เห็นป่ะ
ใช่
ขวาก็เหลือซ้ายก็เหลือเหลือเพียบ สบายๆอันนี้แนะนำนะ
ครับผม
หรือจะยืดออกมาอีกสักหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเมื่อกี้เนี่ย